สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่คาเมลรีพับบลิคนะคะ อันนี้เราพาทุกคนมาที่ชะอำเพชรบุรีกันจ้า แต่ว่าก่อนจะไปชายหาดเราก็เลยมาที่นี่ก่อนนะ ที่นี่เปิดมานานมาก แต่เราไม่เคยมาเลยอะ แล้ววันนี้มาชนกับคณะทัวร์ด้วย เสียงดังมากค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้า ซึ่งน้องม้าหมุนข้างหน้านะคะ ที่ตอนนี้คือแดดเปรี้ยงมาก อันนี้มันเป็นตอนเรามาถึงตอน 11:30 ร้อนมากจ้า
เราจะมีเป็นแพ็กเกจคู่กับบัตรผ่านตัวคูปองดาวจะถูกกว่าด้านในนิดนึง ตัวนี้เป็นบัตรผ่าน2ใบคูปองดาวด้วย10ดวงค่ะ390 บาท ดาวจะลดเหลือดวงละ23 บาท
อ๋อ 2 ใบได้ดาว 10 ดวง ทั้งแดงอันนี้นะคะ คือตั๋วเข้าคนละ 80 บาทนะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูว่าเราจะซื้ออะไร ทำกิจกรรมอะไรบ้างข้างในกันนะคะ แทง เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนก็คือมีป้ายบอกทางอย่างนี้ และอันนี้อยู่ใกล้กับเครื่องเล่นที่เราอยากเล่นมาก จริงๆเราอยากมาเล่นอันนี้ ดูนะทุกคน นางชื่อว่าอะไรนะเครื่องเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่เครื่องนี้ ที่มันหมุนๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถบังคับปีกได้ ซึ่ง นี่ แต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเราไม่โยกปีกอ่ะมันก็จะแบบชิลอ่ะแต่ถ้าเราโยกอ่ะ เราต้องโยกมันถึงจะหมุน อันนี้คือไฟอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะแต่ทีนี้เรา ไม่อยากเสียจ่ายเงินเสียดาวเพิ่มอ่ะเราก็เลย มาเยี่ยมชมแบบแวะมาเช็คอินเฉยๆแล้วก็ มา เยี่ยมน้องสัตว์ที่นี่ละกันเนาะ อันนี้คือ แลนด์มาร์คข้างในนะคะมีน้องอูฐเพราะที่คือสวนอูฐคาเมล ที่นี่ก็จะตกแต่งสไตล์แบบโมร็อกโกแบบนี้ ฟิว ทุกคนที่นี่เขาจะมีโซนที่ไม่ต้องเสียดาวกิจกรรมด้วยนะอันนี้จะเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องอูฐ แล้วเข้ามาตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันร้อน ข้างในนี้มันเย็น แต่อูฐรับความร้อนได้ถึง 41 องศาเซลเซียส เลยอยู่ในทะเลทรายได้ เขามีอันนี้ให้เล่นด้วย อันนี้คือแบบต่อเป็นพัก แสดง ฟิว ฟิว ทะเลทรายแห่งหนึ่ง ถ้าเป็นตอนกลางคืน ฟิว ตอนกลางคืนในทะเลทรายมันต้องเย็นมากแน่ๆฟิว แล้วก็มีตรง มีน้องอูฐตอนกลางคืน เฮ้ย แต่ว่าถ้าฮะ อะไรไปไหนอะ <laughs> แล้วอันนี้เราจะต่อไง ต่อรูปไหน รูปนี้เหรอ เราก็ต้องเอาสีแดงขึ้นมาก่อน แสดงใช้เวลาต่อนานมากค่ะทุกคน เราต่อนี่ รูปนี้ต้นฉบับ เอาเป็นอันนี้ Finally ในที่สุดเราก็ทำได้ เราต่อสำเร็จแล้ว ใช้เวลานานเหมือนกันนะ แม่ดิฉันออกไปรอข้างนอกแล้ว <laughs> ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เป็น The Amazing Facts About Camel เขามีกิจกรรมขี่น้องอูฐด้วยนะคะ ในราคาเท่านี้ดวง ก็คือเขาจะคิดราคาไว้ให้นะ แล้วก็บอกว่าใช้ดาวกิจกรรมกี่ดวง ดาวกิจกรรมดวงละ 30 บาทนะทุกคน เราก็ต้องดูว่าเราใช้กี่ดวง แสดงแล้วเขาก็มีพวกเครื่องเล่นด้วยนะ น่ารัก ใช้แอนดรอปแบบน่ารักไง ฟุ้งฟิ้ง มันเป็นเหมือนของเล่นในร่ม นี่มัน zipline ปะ เออ ทางนี้ เนี่ย zipline มันมาจากตรงนู้นเฉาจ้ะ น่ะมันยาวไปตรงนู้น อันนี้กิจกรรมขี่ม้าแคะ ดูน้องม้า น้องม้ากำลังกินเลย ทุกคนเมื่อกี้ม้าแคะต้องใช้ดาวกิจกรรม แต่ถ้าเรามาขี่ม้าตรงนี้เราจะไม่เสียนะคะทุกคน นี่ไงขี่ม้าแคะแบบไม่เสียเงิน อันนี้คือบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราเดินวนมาตรงโซนที่เขาเขียนว่าเป็นสวนสัตว์นะคะ ข้างในตรงนู้นน่าจะเป็นโซน นก เฮ้ยมีน้องฟลามิงโก้ด้วย ถ้าแบบเราจะเข้าไปให้อาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องเหมือนเสียดาวกิจกรรมเพิ่ม น้องเขายืนนิ่งเหมือนสตาฟเลยอ่ะ <laughs> จริง ดูดิ ยืนนิ่งเหมือนสตาฟเลย มีโซนนกแก้วด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกรงนกแบบให้อาหาร เอ้ยแต่ให้อาหารนกอะใช้ดาวแค่1ดวงเองนะทุกคนก็คือ30 บาท ก็จะแบบว่าเอาอาหารใส่มือแล้วก็ให้น้องอะมากินอาหารที่มือเราใช่ไหมคะ ก็จะแบบถ่ายรูปกับน้องนกที่มาเกาะอยู่ ที่ตัวเราได้นะ ซึ่งไม่เอา <laughs> เพราะว่าเราไม่ชอบแบบนั้น อุ้ยมีลิงด้วยเหรอ เขาบอกว่าระวังลิงแย่งอาหารป้อนสัตว์น่ากลัว นี่น้องกะปิปลาร้า หรือคาปิบาระหรือว่าม้ามะพร้าวหรือที่ถูกต้องก็คือหนูยักษ์คาปิบาระนั่นเองนะคะ นี่มีน้องเป็ดด้วย
มาไม่ทันมันเดินเข้าคอกมันไปแล้ว
จริงเหรอ
เออเดินย้อยไปเลย
ทำไมบรรดาไม่ถ่ายไว้อ่ะ มีน้องเป็ดด้วย ดูดิ น้องเป็ดเขา ว่ายน้ำอย่างมีความสุข เข้าคลองนู้นใช่ปะ คลองตรงนู้น ตรงไกลๆนู้นนะ เป็นน้องคาปิบาระ เลยไม่ได้ถ่ายเลยทำไงอ่ะ
เรียกมันมาดิ
ไปบอกมันออกมาเดี๋ยวนี้นะ
น้องอบอุ่นกับน้องสุขใจ
อันนี้ น้องยีราฟนะคะ เขากำลังให้อาหารน้องยีราฟอยู่ จึง ขณะที่น้องตัวนี้กำลังกินอาหารก็จะมีน้องอีกตัวหนึ่งเดินออกมา ขออาหารอุ้ยแต่ทำไมตัวนี้ผอมจังเลย น้องเขาบอกว่ากินด้วยได้ไหม อยากกินด้วยได้ไหม จึง กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม น้องอ้าวน้องไปเยี่ยว น้องเขาต้องพิงเสาพักด้วยนะ เฮ้ย จริงๆอ่ะเดินขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ
ใช่
อ้าวแต่ว่า
มันต้องไปให้อาหารตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่ไหม จริงๆเราต้องซื้อดาวกิจกรรมข้างหน้าแบบซื้ออาหารให้น้องนะคะ
ไป โรงเรียนเหล็ก
แล้วก็เดินเข้าไปในตรงสีฟ้านั้น แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะมาโผล่หน้าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นโดมอย่างเงี้ย แล้วก็ให้อาหาร นะจ๊ะ แต่ว่ามีแค่2ตัวเหรอ เมื่อกี้เดินออกมาจากตรงนู้นนะข้างในนู้นนะอุ้ยเขามาโล ไม่มี แล้วปกติเขาให้อาหารเป็นเวลาปะ ก็เดินออกมาจากในนั้นตอนแรกเขาอยู่ในสีเหลืองใช่ปะ แล้วพอมีคนมาน้องเขาก็เลยเดินออกมาหา เพราะเขาคิดว่าจะได้กินอาหารแหละ น้องเขาคืออันนี้ โพนี่ น้องเขาคือ Shetland Pony อ่านถูกปะ <laughs> มีต้นกำเนิดมาจากในหมู่เกาะเซตแลนด์ที่ตั้งอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ อุ้ยแต่อุปนิสัยเป็นสัตว์อ่อนโยนอารมณ์ดีเป็นมิตรกับผู้คนนะ ใช่ไหมคะ หนูเป็นมิตรกับผู้คนใช่ไหมคะอ้าวใส่หัวไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เหรอ เออ
哎，陈市长，你不留一点为这些小
เรามาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงโซนของน้องปลา แล้วก็มีน้องเป็ด
ที่ใจเกเร
กับน้องปลา โอ้ ตัวใหญ่มาก เขาก็รอให้เราให้อาหารเหรอ
ใช่
เอาตรงนี้ต้องมีเสียค่าอาหารด้วยเหรอ ตรงนู้นเหรอ อ๋อ นี่ไงน้องเป็ด ตึง ตรงนี้คือโซนที่เขาจะให้มาขี่อูฐนะ แต่ทีนี้เราไม่ได้ขี่แต่เรายังไม่ได้เก็บภาพน้องอูฐ เราก็เลยขอมาถ่ายวิดีโอน้องอูฐซะหน่อย ตึง น้องอูฐ อันนี้คือศูนย์อนุบาลน้องแพะนะคะ แล้วน้องแพะกัน อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ น้องเขาคงรำคาญเนอะ ไอหมวกที่อยู่ข้างบนอ่ะ น้อง น่ารักอ่ะ เราเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนการเรียนรู้สำหรับเด็ก ใช่ไหม มันเหมือนเป็นโซนกิจกรรมของเด็กน้อยอะ ดูดิ แต่จริงๆโซนนี้เขาให้เข้าฟรีนะ แต่ไม่มีใครมาเลย เพราะวันนี้ไม่มีเด็ก <laughs> มีแต่คณะทัวร์ อันนี้คือไม่ต้องเสียดาวกิจกรรมนะทุกคน น่าเข้าอยู่นะ ถ้ามีเด็กมา จะเข้าไปอยู่นานๆเลย <laughs> มันเย็น <laughs> เฮ้ยนี่ไง แล้วเมื่อกี้เขาเขียนป้ายว่ายังไงไม่รู้อะ ติดต่อเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่าง แล้วก็เขาจะมีตู้กดน้ำอยู่ตลอดทาง ทางออก อ๋อ อันนี้มันเป็นที่ขายของเหรอ ซึ่ง แล้วก็เป็นทางออก แล้วข้างในเหมือนเป็นที่ขายป๊อปคอร์น แล้วข้างในเหมือนเป็นที่ขายของเลยอะ จึง นี่เรากำลังเดินวนมาตรงทางออก อุ้ยเราว่าอันนี้สวยดี Small Pet Zone นะคะ จะอยู่ข้างหน้าเลย พอเราเดินเข้ามาก็เลี้ยวขวามาก็จะเจอ Small Pet Zone นะ แต่เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามาเรายังไม่ได้เข้า เราก็เลย มาแวะดู อ๋อ นี่ไง เขาจะมีบอกอยู่ อาหารที่สามารถซื้อได้เพิ่ม จะมีอาหารนก อาหารหนู แครอท อุ้ยมีหนูด้วย <laughs> มีหนูด้วย อันนี้ให้ซื้ออาหารให้น้องก็ได้ ก็ต้องมาออกทางนี้เหมือนเดิม เอ้ย นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ป่ะสัตว์เล็ก เฮ้ย อยากมาน้องตัวนี้ดิ แพะน้องแพะแคะเพศผู้อายุ9เดือน อุ๊ย มีตัวอันนี้ด้วยอยู่ในนี้ป่าวะดะ เต่า ซูคาต้า มีน้องแพะเยอะมากเลย
อ๋ออันนี้คือเขาเอาให้ถามว่าอยากเอาไปเลี้ยงไหม
จริงเหรอ จะมีคนแบบมาแล้วก็ซื้อน้องกลับไปเลี้ยงด้วยเหรอ
อืม
สนใจโปรดเรียกพนักงานมีบริการส่ง หากนำไปเลี้ยงแล้วไม่อยากเลี้ยงต่อกรุณา อย่านำไปทิ้งขอให้ส่งคืน หรอ แล้วมันมีคนเลี้ยงแบบ แพะแคะด้วยเหรอ แต่หนูอย่างเงี้ยอาจจะได้ แล้วก็เต่า อุ้ย มีน้องกระต่ายด้วยนะวะดา น้องกระตุย อันนี้ก็เหลียง อันนี้
แต่รูปร่างคล้ายกระต่าย
ก็ตรงเมื่อกี้ใช่ปะที่อยู่ในกรงเมื่อกี้ จึง ปาตาโกเนียมาล่า แล้วโซนตรงนี้เขาก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะ ก่อนทางออกก็จะมีเป็นป๊อปคอร์น มีให้เล่นเกม มี souvenir ต่างๆ จึง จึง นี่คือ souvenir แล้วมันสื่อว่าเป็นของที่ระลึกจากที่นี่ยังไงวะ หรือนี่เหรอ คาเมล ต้องซื้อร่มคาเมลอย่างเงี้ย ซื้อกรงสักอย่างเงี้ย อันนี้เอาไว้ทำไม มันคือที่อะไร ไม้อันนี้
เอาไว้ให้กระรอก
หรอ หนู อาหารหนู อันนี้คือข้างในเป็นศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์เล็กนะคะ นั่นคือน้องอยู่ข้างในนั้น ทุกคนดูดิ อันนี้สวยเนาะ ออกมาแล้วก็จะมาเจอกับสิ่งพวกนี้นะ จะเป็นมุมให้เราเก็บภาพถ่ายรูปได้นะทุกคน ก่อนที่จะถึงทางออก ซึ่ง ทุกคนแล้วพอเราเดินออกมาใช่ไหมเราก็จะเจอกับพวกเนี้ยมาเจอกับทางออก ตึง เราไม่เห็นน้องตัวจริง เราก็เลยมาถ่ายจากป้ายแทนนะคะ ฟิวตอนนี้เราจะกลับแล้ว บ๊ายบาย เรามาแวะละหมาดที่ห้องละหมาดตรงปั๊มปตท.ก่อนเลี้ยวเข้าชะอำนะคะ ปั๊มลุงเท่งเนี่ย ปั๊มลุงเท่ง นี่ข้างหลังเป็นเขาแบบนี้ ที่นี่เขามี ร้านอาหารด้วยนะจ๊ะ มีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะ
เห็นไหมแต่ดัง
ซึ่ง แต่มานั่งแม่มานั่งกินแล้วนี่ เป็นนมเย็นที่สะใจมาก นมชมพู ชมพูไปไหมเนี่ย <laughs> ตรงนั้นนะคะที่เราไปละหมาดมาเมื่อกี้ และนี่คือนมเย็นของเรา ร้อนมาก อากาศร้อนจะตุย นี่นะ ปั๊มนี้ นี่นะคะ เราแวะมาที่ร้านอาหารอามีนะ เป็นร้านอาหาร halalfood seafood ฮาลาล ซึ่ง อาหารทะเลก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่าร้านอามีนะ seafood เป็นร้านอาหารฮาลาลนะคะ อยู่ก่อนลงหาดชะอำ
ก็ไม่งั้นก็เขาไปเที่ยวก็ไปไหนบ้างก็กลับอีกทีหนึ่ง
ร้านนี้นะคะ
ก็เราไง
ซึ่งใช่ก็เรานี่ไงมา เอ้ยดีอะ
เขาปิดแบบปิดเลยหรือว่าเขาแค่
ลมเย็น นี่ไงทุกคนจะเป็นโดมแบบเนี้ย แล้วก็เป็นใสๆ แล้วก็ถ่ายออกมาติดกับวิวทะเลตรงนี้ ร้อนเกินต้าน
อะไรก็ได้
เลยต้องมากินไอติมติ้ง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 
มะนาวไม่เอา
แสดง มาจอดอยู่ริมหาดชะอำเหนือค่ะทุกคน ที่หาดชะอำเหนือเขาจะมี แม่เลยอยากออกมาดูว่า เขื่อนที่แบบว่าเขากั้นคือหมายความว่ายังไง แม่ก็เลยลงมาดูใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขื่อนก็คือมันเขาจะกั้นตรงนี้เอาไว้นะกันน้ำกัดเซาะแล้วก็เป็นบันไดขั้นๆให้นั่ง หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันให้เดินลงไปไม่ให้นั่ง แล้วก็จะเป็นหาดแล้วก็เป็นทะเลอย่างนี้ ฟิว ฟิว อันนี้คือฝั่งชะอำเหนือนะคะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่เก้าอี้ริมชายหาดฝั่งหาดชะอำใต้นะคะ ตรงที่เรานั่งอยู่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะ ที่ไม่ได้กางร่มเพราะว่านี่มีอยู่ใต้ต้นสน ตึงแล้วก็ อยู่ริมทะเลวันนี้ น้ำขึ้นสูงอยู่นะ แล้วก็ ลมพัดขึ้นแรงนะดูเลย แต่ว่าร่มดีนะเนี่ยเดินออกไปตรงหาดนิดนึงก็ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปเล่นน้ำเพราะว่าตอนนี้เรากำลังมาทานอาหารจากร้านอาหารอิสลามที่เราสั่งมากิน แต่ก็มีปลา ทอดน้ำปลา350มีข้าวผัดปูจานใหญ่ที่กล่องใหญ่มาก อันนี้300นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกผัดไข่เค็มนี่อยู่ริมด้านในถ้าข้างนอกจะยกเป็นแบบเหมือนเป็นเซต แถบฝั่งที่เรานั่งตรงนี้นะคะ ด้านในจะ คิดเป็นคนละ30 บาทค่ะ แท้แดง หมึกบดย่างหมึกย่างบด3 ตัว 100นะจ๊ะ แท้แดงถึงเวลาออกไปสู่ทะเล เราทานอาหารเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ออกมา เดินมาที่ชายหาด ซึ่งระยะทางก็คือเท่านี้ จากตรงนี้ แล้วก็หมุนตัวกลับไปก็เจอเก้าอี้ชายหาดแล้วจ้า ตึ้ง หมุนตัวกลับมาก็เจอ ทะเลวันนี้มันน้ำขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็ไปเล่นน้ำกันจ้า <laughs> คนที่เขาขายอะไรอ่ะ ก็คือเครื่องบิน ล่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> น้องม้ากิมมิคของชายหาด และนี่ก็คือชายหาด มันตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ย เหมือนอากาศค่อนข้างอบอ้าวนะตอนนี้ อันนี้อากาศค่อนข้างปิดแหละ แต่คลื่นทะเลแรงนะ แต่ลมพัดมาที่ตัวเราอะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ น้องม้าไปแล้ว ซาโตรินีที่เราเคยมาหนึ่งครั้งถ้วน ตอนนี้เขาโอ๊ยปิดไปแล้ว
นี่ก็อันนี้คือคนเขาเล่นกันมาหมดแล้วอะ
วิว